เอาไป แน่น คนสีดังยังมาถ่ายฮอตที่เลย
วันนี้มาถึงเต่างอยแล้วนะคะ มาเจอเจ๊โชคเต่างอยของเราเนาะค่ะเนาะ อยู่เต่างอยค่ะ รอรับหลวงปู่
ค่ะ
มารอแต่จักโมงแล้ว
ตั้งแต่ 6 โมงแล้วค่ะ 6 โมงเช้าขายผักด้วย
ค่ะ
6 โมงแล้วยังไม่เห็นเลย มาหรือยัง มาแล้วใช่ไหม
ไวแท้ล่ะ ค่ะ ถึงแล้วนะคะ
เอากวาดไป กวาดไป มาแล้ว
เนาะ ทีมงานพี่โชคนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ร้านค้าด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อพี่โชคเด้อ
ค่ะ
ไปกัน
เอาเรื่องของพวงมาลัยเนี่ย
ไปเอาละแม่
ไป นึกว่าอีกไก่ สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะ อ่ะ มาสิโซนข่อยไปซะ ไป เฮาสิดาดหน้าไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เฮาสิเป็นคนเปิดถนน ค่ะ มาเจอเจ๊โชค ไปเลย คนหลายนะคะ คนหลายหลาย อยู่หน้าโรงเรียนแห่งหลายเมื่อกี้นะ เด็กน้อยทั้งคุณครูเพิ่นพานักเรียนออกมารับนะคะเนาะ เต็มเลย นี่ค่ะ มาไอ้เผลอ <laughs> มาถึงแล้วเด้อ ค่ะ เราเดินไป อันนี้อยู่ในอำเภอเต่างอยของเราเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อยู่ในอำเภอเลย อยู่ในหมู่บ้านค่ะ สวัสดีค่ะ รถหลาย ไปได้ไหม ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ใกล้จะมาแล้ว มาถึงวัดแล้วอะค่ะ นี่ค่ะ โอ้ คือเพิ่นสิมาใกล้แล้วเด้อ ฮอดวัดแล้วหนูวะ สิไปเซาไส ตามไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยาย สวัสดีค่ะ ปลูกเองบ่มะเขือเทศเฮา ค่ะ สวัสดีค่ะ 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 ชะงักบ่บอกกันเนี่ย
ประชาสัมพันธ์นะครับ หลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับ ห้ามถวายปัจจัยนะครับ แล้วก็ให้สวมแมสกันทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชมวิวไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวก็ถึงห้วยน้ำพุงแล้วเด้อ นี่ ถึงห้วยน้ำพุงแล้วก็เข้าตลาด ตลาดห้วยน้ำพุงนะคะ คือว่าตลาดแลงของบ้านชุมเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ถ้ามีอาหารการกินก็ลงมาซื้อลงมาหาอยู่นี่นะคะ เวลามีงานแข่งเรือแข่งหยังเขาก็สิแข่งในนี้ ข้างบนนี่นะ เข้าไปข้างในสิเป็นพญาเต่านะคะ ค่ะ ห้วยน้ำพุง น้ำลดแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็มีอ่างเก็บน้ำเนาะ เขาสิปล่อยมายามใดก็ได้นะคะ โอ้ คนเยอะมากเลย ตรงนี้ก็เยอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนหลายนะคะ อันนี้สิเป็นชุมชนบ้านห้วยน้ำพุงนะคะ ที่ตะลงตลาดนัดแลงกันนะคะ นี่ที่เป็นโรงตลาดบ้านของหมู่เฮานะคะแม่ คนหลาย มีจุดในบ้าน จุดหน้าโรงเรียน จุดในบ้าน จุดนี้ ลุงเก่งเมือจักโมง 4 โมงแลงบ่ ถ้ามาทัน <laughs> โอ้ไวแท้ เลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เยอะมากเลยสวัสดีค่ะ
ยืดตัวตรงมองหน้าหลวงตานะครับ
สวัสดีค่ะ คนเยอะมากค่ะ สวัสดีค่ะ คนเยอะเยอะค่ะมาถึงเต่างอยเรานะ <coughs> เพิ่นคือมีถุงมือค่ะ ใส่แมสด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พวงมาลัยเอากลับบ้านไปนะน้ำหลวงตา
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ คนเยอะค่ะคนเยอะ โยนหลังคนเยอะ ค่ะ สวัสดีค่ะ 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 อันนี้จะถึงสามแยกเต่างอยค่ะแล้วนะคะ เลี้ยวซ้ายไป โรงพยาบาล เลี้ยวขวาเข้าเมืองนะคะ ไปทางปตท. แยกนายอนะคะ ถ้าไปเลี้ยวขวาไปสิไปแยกนายอนะคะ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปโรงพยาบาลเต่างอยนะคะ สวัสดีค่ะ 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 300 เมตร ไม่ได้กวาดเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยาย สวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะ คนเยอะมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนเยอะมาก สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ แม่นขอรถเลย สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับ รบกวนทุกท่านใส่แมส 100% นะครับ ท่านใดที่ไม่มีแมสนะครับ แจ้งได้นะครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านใดที่ไม่มีแมสแจ้งได้นะครับ
<laughs>
แมส 100% นะครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ ใครขอแมสครับเมื่อกี้ครับ ได้ครับผม ได้ครับ
ค่ะ อันนี้ถึงหน้าโรงเรียนเต่างอยแล้วนะคะ ต่อจากนี้ก็คือ อันนี้หน้าโรงเรียนเต่างอยค่ะ เดี๋ยวเราไปพักอยู่ข้างหน้าเนาะ เออ ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คือโรงเรียนเต่างอยพิทยาของเรานะคะ ค่ะ <laughs> ค่ะ บ่ได้ไลฟ์สดเลยนะ เอาแต่คลิป ค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ